ตามคนตามงานตามภารกิจการปฏิบัติงานของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีและหัวหน้าส่วนงานราชการเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนทั้งส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนสร้างความโปร่งใสและความเป็นธรรมตามหลักธรรมาภิบาลเพื่อให้ชาวจังหวัดสระบุรีอยู่ดีมีความสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรจมางกูลสิริวิบูลราชกุมารโดยเสด็จด้วยมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยข้าราชการศาลทหารตำรวจและประสบนิกรชาวจังหวัดสระบุรีร่วมรับเสด็จ นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีศาลอัยการทหารตำรวจเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจองค์กรเอกชนและภาคประชาชนร่วมพิธีณหอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำส่วนราชการศาลทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจองค์กรสมาคมภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมพิธีวางพวงมาลาเพื่อแสดงความจงรักภักดีถวายราชสักการะและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำส่วนราชการศาลทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจองค์กรสมาคมภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมพิธีวางพวงมาลาเพื่อแสดงความจงรักภักดีถวายราชสักการะและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนำส่วนราชการศาลทหารตำรวจรัฐวิสาหกิจองค์กรสมาคมภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมพิธีวางพวงมาลาเพื่อแสดงความจงรักภักดีถวายราชสักการะและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตและวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งพระองค์ได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อประสบนิกรชาวไทยนานับประการ นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมจิตอาสาปรับปรุงภูมิทัศน์ชุมชนริมแม่น้ำคูคลองถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดชัยเฉลิมมิตร ตำบลคชสิทธิ์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีโดยมีหัวหน้าส่วนงานราชการจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรม นายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีหัวหน้าส่วนงานราชการจิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมณวัดอูตะเภาตำบลม่วงหวานอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรี นายยุทธนาโพธิวิหกปลัดจังหวัดสระบุรีในฐานะเลขานุการผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยข้าราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนทั่วไปร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหามงกุฎพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่วันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดศาสนสถานและให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทำความดี พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกมูลนิธิสารใจไทยสู่ใจใต้พร้อมคณะกรรมการเดินทางมายังพื้นที่จังหวัดสระบุรีเพื่อติดตามเยี่ยมครอบครัวอุปถัมภ์และนักเรียนนักศึกษาจากโครงการสารใจไทยสู่ใจใต้รุ่นที่ สี่สิบสาม ในจังหวัดสระบุรีพร้อมให้กำลังใจและมอบของที่ระลึกเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่เยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์มีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีส่วนราชการภาคเอกชนและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสระบุรีให้การต้อนรับ นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยนางจิตตินันท์ชวรินทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีและคณะลงพื้นที่เยี่ยมนักเรียนทุนพระราชทานในพื้นที่อำเภอเมืองสระบุรีนอกจากนี้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระบุรีและคณะกรรมการเหล่ากาชาดยังได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคและบริโภคและสิ่งของจำเป็นต่อครัวเรือนไปมอบให้ด้วยเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธีมอบกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการและครุภัณฑ์ทางการแพทย์และผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลันและผู้มีภาวะพึ่งพิงตามโครงการศูนย์สาธิตและยืมอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการฟื้นฟูสมรรถภาพที่บ้านประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีได้แก่เตียงปรับระดับสามไก่รถเข็นนั่งที่นอนลมไม้เท้าสามจุดไม้เท้าหนึ่งจุดสามล้อโยกเครื่องช่วยพยุงเดินแบบสี่ขาและรถเข็นอาบน้ำนั่งถ่าย จังหวัดสระบุรีจัดประชุมปัจฉิมนิเทศเวทีที่หนึ่งงานจ้างสำรวจออกแบบโครงการระบายน้ำหลากป่าสักอ่าวไทยระยะที่สองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของกรมชลประทานโดยมีผู้แทนจากส่วนราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนกลุ่มผู้ใช้น้ำสภาเกษตรกรสื่อมวลชนและผู้มีส่วนได้เสียจากพื้นที่จังหวัดสระบุรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดปทุมธานีเข้าร่วมประชุม จังหวัดสระบุรีจัดพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคสองครั้งที่สี่สิบสระบุรีเกมโดยได้รับมอบหมายจากการกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคสองครั้งที่สี่สิบระหว่างวันที่ยี่สิบหกตุลาคมถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคสองครั้งที่เจ็ดมิตรภาพเกมระหว่างวันที่ยี่สิบสี่ถึงสามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิด นายอิทธิสิริรัตยากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามงานนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อนด้านอุตสาหกรรมนมรับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินงานของอสคและปัญหาการดำเนินงานต่างๆและเยี่ยมชมโรงงานผลิตภัณฑ์นมมวกเหล็กสำนักงานอสคภาคกลางและฟาร์มประสิทธิภาพสูงอสคมีนายวิรุณสิทธิวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีคณะผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ จังหวัดสระบุรีจัดกิจกรรมโครงการปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายใต้กิจกรรม ซี พี เมจิรักป่ารักน้ำส่งเสริมการปลูกกาแฟลดโลกร้อนที่สำนักงานสถานีวนวัฒนวิจัยพระฉายตำบลหนองปลาไหลอำเภอเมืองสระบุรีมีนายดุรงฤทธิ์สิริวัฒนพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดการจัดกิจกรรมพร้อมมอบพันธุ์กล้าไม้ให้กับเครือข่ายป่าชุมชนโรงเรียนเครือข่ายเยาวชนรักพงไพฮีโร่สระบุรีแซนด์บ็อกซ์และผู้ประกอบการธุรกิจกาแฟเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับจังหวัดสระบุรี สุดท้ายยิ่งใหญ่กับงานตักบาตรเทโวโรหณะมหัศจรรย์ข้าวต้มลูกโยนแห่งสระบุรีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวร่วมงานจำนวนมากโดยจังหวัดสระบุรีร่วมกับวัดพระพุทธฉายองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีและทุกภาคส่วนร่วมกันจัดกิจกรรมมหัศจรรย์ข้าวต้มลูกโยนแห่งสระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีซึ่งมีมาแต่โบราณกาลโดยมีนายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานเปิดงานโดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีพุทธศาสนิกชนตลอดจนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆเข้าร่วมงานนับหมื่นคน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต